สวัสดีครับพบกันเช่นเคยช่องหนุ่มเมืองชล ชาแนล นะครับ เดี๋ยววันนี้พามาดูร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ พี่เปิ้ลกำลังยุ่งเลยคนเยอะเลยนะวันนี้เดี๋ยวเข้าไปดูยำแซ่บๆในร้านกันนะครับ น้องเบสสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่
ยำมาม่าได้แล้วค่ะ
ดูนะอันนี้ยำอะไรครับเจ๊
อันนี้ผ้ากุ้งค่ะ
ผ้ากุ้งนะหกสิบบาทนะไปแล้ว
หนูส่งหน่อยนะคะสอง ผ้ากุ้ง
เอาถ้วยไหม ทอนสี่สิบบาทค่ะ
นะมาร้านนี้
แม่แม่ทอนสี่สิบ
ยำกันแซ่บๆยำมันๆเลยนะ นะ
ขอบคุณนะ
หลังร้านทานได้นะครับนี่ลูกค้าหลังร้านนะครับ หลังร้านก็ทานได้นะ
ผ้ากุ้งแล้วต่อด้วยมาม่าลงนิดหนึ่งน้องเบสลงไป
ยังนั่งทานได้เหมือนเดิมนะขายถึงสามทุ่มนะครับ
สองหนึ่งลูกแถวสองโต๊ะหนึ่งนะ เอ่อ ไปทำสด ทำตำตัวตำข้าวโพด
ผิดพลาดทางเทคนิคเลยนะครับ น้องพาส่งผิดโต๊ะนะครับ
ค่ะสองหนึ่งแล้วหนูไปส่งอะไรสองสอง แม่ต่ออะไรมาม่า แล้วแม่ให้ถามเป็นเนื้อเนื้อหมู
ผ่านไปผ่านมาแวะมาชิมได้นะร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ แซ่บจริงนะครับ ต้องมาลองนะครับ ขายมาแล้วยี่สิบปีนะ ไม่แซ่บจริงอยู่ไม่ได้นะครับดูฐานลูกค้านะดูลูกค้านะนี่
สวัสดีค่ะทานอะไรดีคะดูเมนูหน้าร้านก่อนได้เลยนะคะ
ลูกค้านะ
หนูช้อนให้พี่เขายังเอาช้อนไปครบหรือยังลูก
วันนี้วุ่นวายนะครับลูกค้าเต็มร้านเลยนะวันนี้ นี่ยำอะไรต่อเจ๊
อันนี้จะมีต้มแซ่บค่ะ
ต้มแซ่บนะ
ค่ะแต่ยำตอนนี้น้องเบสทำอยู่ค่ะ
เจ๊ไปทำต้มแซ่บน้องเบสทำต้มทำยำนะครับนี่นะอุตลุดวุ่นวายนะ น้องเบสยำอะไรอยู่จ๊ะ
ยำมาม่าค่ะ
ยำมาม่านะเมนูยอดนิยมเลยนะ ใครมาก็สั่งแต่ยำมาม่านะครับ อย่าลืมกด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชลชาแนลนะครับ
ควรนะคะเก็บดีนะคะ
นี่หลักนั้นก็เต็มอีกแล้วนะ ของเครื่องแน่นเลยนะครับวันนี้
เอ่อต้มแซ่บไปแล้วเนาะผ้ากุ้งไปแล้วมาม่าต่อยำวุ้นเส้นไปยังคะ
ยังค่ะแม่
ได้ต่อด้วยยำวุ้นเส้นตำข้าวโพดแล้วก็ตำซั่วนะ
นี่มาดูยำวุ้นเส้นต่อนะหกสิบบาทนะครับเมนูนี้
เส้นมาม่า
ไปกันไวๆยาวๆเลยนะครับ
ยำมาม่า
ไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงนะไม่ต้องพูดมากนะครับ
เส้น
น้ำยำน้ำยำแซ่บๆเลยนะนะ
ทันไหมคะกล้องไหม
กล้องไม่ทันครับ
ในน้ำยำวุ้นเส้นค่ะ
น้ำยำวุ้นเส้นนะ
อันนี้คนใส่จานเลยค่ะ
นี่ดูจากบินนะดูเจ๊สับบินนะนี่ อันนี้ไม่ได้โม้นะครับดูจากฐานฐานลูกค้าหน้าร้านได้นะครับหลังร้าน วันนี้มากันเยอะเลยนะครับ
ใส่จานค่ะ นี่ไปแล้วเนาะ ค่ะตำข้าวโพดอยู่
ต่อไปเจ๊จะลงไปตำข้าวโพดนะน้องเบสจะยำเหมือนเดิมนะ
ตำซั่วหนึ่ง
ยำวุ้นเส้นน้องเบสใส่จานเรียบร้อยแล้วนะไปส่งที่โต๊ะนะ นี่นะไปแล้วหกสิบบาทนะครับ
แม่ต่อบินไหน บินนี้แม่ทำ ข้าวกุ้งแม่ทำไปหมดแล้วใช่ไหม อันนี้ของแม่นะ
ดูบินต่อไปน้องเบสยำต่อนะนี่นะ
ยำมาม่าทะเล
ค่ะนี่ค่ะจะเป็นต้มแซ่บของที่ร้านนะคะ
ต้มแซ่บ นี่นะไปแล้ว
แม่เอาตังค์ให้น้องไปซื้อมาม่าไป
ทำเลยน้องเบสไม่หมดเดี๋ยวแม่จัดการให้ เออ น้องเบส ไอ้พรุ่งนี้มันมาเอาตังค์ได้ไหมเอาลังเอาลังก็พอ มาม่า ตอนนั้นก็พอนะเอามาม่ายกลังใหญ่มาเก็บตังค์แม่ทีหลัง มาม่าหนึ่งลังลังใหญ่
นี่นะเจ๊ไปตำส้มตำด้านหลังนะครับ น้องเบสดำยำอยู่ด้านหน้านะเดี๋ยวเรามาดูยำต่อน้องเบสยำอะไรน้อง
มาม่าทะเลค่ะ
มาม่าทะเลนะครับ
ใช่ด่วนด้วยแม่จะใช้ค่ะ
นะมาม่าทะเลนะ
ให้ตังค์พรุ่งนี้
ค่ะ
เจ๊เราตำส้มตำด้านหลังนะครับ
วันนี้ลูกค้าเยอะค่ะ
วันนี้ลูกค้าเยอะ
ลูกค้าเยอะ ดีได้น้องเบสมาช่วยยำ
น้องเบส
ค่ะ อันนี้ยำมาม่าทะเลนะคะ
นะมาม่าทะเลกุ้งตัวใหญ่ๆเลยนะ นี่นะ เมนูนี้หกสิบบาทนะครับ
แม่แต่บินนี้ต่อด้วยตำเอ่อผลไม้นะ
ค่ะ เบนเบน
อันนี้มาม่าทะเลนะคะ
นี่ใส่ถุงไปแล้วนะลูกค้ารอรับหน้าร้านแล้วนะครับ
ไปเดียวไม่ถึง
ลูกค้ามาก็จะจดอย่างนี้เลยนะครับแล้วปักที่หลักนะครับ
วันนี้คนเยอะหน่อย อะไรดีจ้านั่งไปก่อนได้นะ
แม่คะแล้วก็ต่อบินนี้นะ
มาเลยค่ะ
นี่นะอันนี้ตำอะไรอะเจ๊
ตำซั่วค่ะ
อันนี้ตำซั่วนะเดี๋ยวขอดูใกล้ๆหน่อยเจ๊
จ้าสักครู่นะคะ
นี่เดี๋ยวดูตำซั่วหกสิบบาทนะทั้งตำทั้งยำรับประกันความแซ่บเหมือนเดิมนะครับ มาน้องเบสมายำปูม้าเหรอครับน้องเบสนี่ปูม้าตัวใหญ่ๆเลยนะครับสดๆนะ
ค่ะ
เนี่ยนะคะของทางร้านก็จะเป็นอย่างนี้นะคะตำซั่วพร้อมแคบหมูค่ะ
นี่นะ นี่หกสิบบาทไปแล้ว
หกสิบบาท ใช่ตัวเดิม
ยำปูม้า
ไอหนึ่งไงไอหัวไออ้อนไง จำได้ป่ะ
นะยำปูม้านะ
น้องเบสมันถามว่าใครจำไม่ได้
ผมลงไป
เมนูนี้แปดสิบบาทนะ
ครับลูกค่ะ อันนี้ปูม้าบวกกับกุ้งสดนะคะ
เมนูนี้เท่าไหร่ น้องเบส
เมนูนี้ร้อยหนึ่งนะคะ
หนึ่งร้อยบาทนะหากินที่ไหนไม่ได้นะ ไม่ว่าจะเมนูไหนก็โดนนะร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์นะ
ตำข้าวโพดใส่ไข่เค็มไหมคะ
เดี๋ยวจะว่าเราอวยนะ
เอาไข่เค็มไหม ข้าวโพด
หาลูกค้าหน้าร้านเต็มร้านเลยนะครับ หน้าร้านหลังร้านนะครับวันนี้
เบนสแกนโต๊ะนี้ที่หน่อยที่เสื้อขาวสี่สิบบาท จ้าทานกันค่ะ
นี่
ถังมีเอาถังให้พี่เขาเลยลูก ค่ะขอบคุณมากลูก
มะม่วงเราก็มาซอยกันแบบนี้เลยนะครับสดๆนะครับ ต้องมาลองต้องมาโดนกันนะครับร้านนี้ พลาดไม่ได้นะ
รสเปรี้ยวนะคะอันนี้เป็นปูม้านะคะรสจัด
เมื่อวานมันเก็บไปแล้ว
ลูกค้าขอเปรี้ยวรสจัดนะ
ขอพริกด้วย
เมื่อวานที่แกะไปทีนึงจ้ะอันนี้เหลือสองนะ
นี่นะคะ
นี่ ลีลาน้องเบสควงกะละมันนะไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ
วันนี้ลูกค้าเยอะมันมากค่ะ
เจ๊บอกมันมากนะลูกค้าเยอะ หลังจากเงียบไปหลายวันนะครับ
เบลค่ะ
ขอบคุณเบลได้แล้วนะคะ
สแกนไหมคะ น้องเบนคะสแกนให้พี่หน้าร้านทีร้อยหนึ่ง สแกนให้พี่ก็ทีร้อยหนึ่งเออคนละครึ่งใช่ไหมคะ
นี่นะตำข้าวโพดไข่เค็มนะเสร็จแล้วนี้
ค่ะขอบคุณนะคะ
จ้าสักครู่เดียวค่ะ นี่นะคะเซตนี้ก็หกสิบค่ะ
หกสิบบาทนะตำข้าวโพดไข่เค็มไปแล้ว
นี่ต่อด้วยยำรวมนะคะ
ต่อด้วยยำรวมอีกนะ
แม่หยิบเครื่องยำรวมเลย
หอยแครงจะหมดแล้วนะนี่นะ
จ้าว่าไงคะ
อ๋อของพี่อยู่ด้านนี้แล้วค่ะแป๊บเดียวไม่นานค่ะ จ้าจัดแป๊บเดียวนะคะ พี่ไม่เอาค่ะจ้าค่ะ ค่ะของพี่คืออะไรคะเดี๋ยวหนูดึงบิลให้ค่ะ
แตงโมอะค่ะของใครอะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะตำตำอะไรตำผลไม้ อ๋อตำผลไม้ของพี่ได้อย่างหนึ่งแล้วอ่ะ
อ๋อมันคู่กับ มันได้ยำแล้วเหลือตำผลไม้อย่างเดียว
เหลือตำผลไม้อย่างเดียว เอาไหมคะกำลังจะตำให้เลย เด็ดตักพี่ขึ้น สแกนค่ะ ค่ะ อย่างเดียวเนาะเด็ดเด็ด พี่ผู้สแกนที่ของพี่หกสิบค่ะจากด้านนี้นะคะ ไม่เอาเชื่อผลไม้ จะหกสิบค่ะพี่
อันนี้เป็นยำอะไรครับ
อันนี้ยำรวมมิตรค่ะ
อันนี้ยำรวมมิตรนะหกสิบบาทนะจุกๆเลยนะ
เนี่ยค่ะหกสิบบาท
จุกๆแล้วก็เจ็บๆนะ
ของคุณแตงโมได้แล้วค่ะยำรวมมิตรค่ะ หกสิบบาทเด็ดรัดยางเลยค่ะวางตรงนั้นเลยลูก
ใช่
จ้าพี่ภูสแกนหน่อยค่ะ
ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะครับร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ
ข้าวโพดไข่เค็มยำเส้นแก้ว
อย่า อย่าลืมกด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ให้ด้วยนะครับ
แตงโมค่ะแตงโมค่ะรับของก่อนก็ได้นะคะ
ลูกค้าเต็มหน้าร้านเลยเข้ามาใหม่นะครับ
ตอนนี้ต่อของหกสิบบาทค่ะ
ก็ไม่ได้หนูใช้ได้
อันนี้ยำเส้นแก้วนะน้องเบสเดี๋ยวต่อด้วยตำข้าวโพดที่โต๊ะ
ค่ะแม่
มาดูยำเส้นแก้วนะ หกสิบบาทนะครับยำเส้นแก้ว
ได้ลูกเอ๊ะแต่หนูใส่หมดเลยเหรอหนูไม่มีตำส้มตำนะเออ
ใส่หมดได้ค่ะมีอีก
นี่อ่ะโอเคหนูใส่หมดเลย
จดได้เลยนะครับนี่ลูกค้า
เด็กขอจานหกสิบค่ะนี่ใส่จานที่โต๊ะ
หลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆนะแต่รอไม่นานนะ
ใช่ใช่ค่ะ
เจ๊กับน้องเบสทำกันแป๊บเดียวนะครับ
แถวหนึ่งโต๊ะหนึ่ง
แล้วหนึ่งต้นหนึ่ง น้องเบสกับเจ๊นี่ทำกันแป๊บเดียวเองนะครับรอไม่นานนะครับ ทั้งตำทั้งยำเอากันอุตลุดเลยนะครับวันนี้
ได้ ได้จ้า พริกนี้เราก็ล้างมาจากบ้านเลยนะคะสะอาดไม่ต้องกลัวค่ะ
เติมกัน พริกล้างมาแบบดีนะครับ
ล้างค่ะล้างมาจากบ้าน
ล้างมาแบบสะอาดเลยนะครับ
ทุกอย่างทำแล้วล้างหมดค่ะ พอเท่าไหร่คะห้าบาทเนาะ จ้า
นะยำเส้นแก้วนะใส่จานแล้ว เดี๋ยวให้น้องเบสมาดูใกล้ๆนะครับหกสิบบาทนะเมนูนี้นะน้องเบส
ค่ะ
ส่งให้ดู
จานนี้นะครับหกสิบบาทนะอืมจุกๆไปเลย ปักที่หลักเลยครับ
แม่แม่ตรงไหน
โต๊ะหนึ่งหนึ่งค่ะแถวหนึ่งโต๊ะหนึ่งค่ะ ค่ะตำข้าวโพดกำลังตำอยู่นะคะ
ค่ะ เออใส่กล่องใช่ไหมรบกวนถือหน่อยได้ไหมเดี๋ยวพี่ดู
นี่เจ๊เราตำอีกแล้วนะครับ
อันนี้ก็ส้มตำแม่เหมือนกัน
ค่ะวางเลยค่ะ
นี่ส้มตำก็จะส่งลงมานะ ส่วนยำน้องเบสก็จะเคลียร์เอานะครับทางนี้
อันนี้ก็ส้มตำแม่เหมือนกัน
ค่ะวางเลยค่ะ
บินส้มตำยาวๆเลยนะครับ
ส้มตำรับไม่อั้นค่ะวางเลยค่ะ
มันครับวันนี้
ที่ร้านนี้เห็นใส่น้ำตาลสีขาวๆเยอะๆนี่คือน้ำตาลนะคะชูรสไม่เน้นค่ะที่ร้าน
น้ำตาลนะครับ
ค่ะเป็นน้ำตาลเดี๋ยวลูกค้าจะตกใจคิดว่าเป็นชูรส
อ๋อ
เป็นน้ำตาลนะคะ
เป็นน้ำตาลนะครับเป็นสูตรของเจ๊นะครับไม่ใช่ชูรสนะ
ค่ะ ค่ะที่ร้านไม่ได้เน้นชูรสนะคะ
นะน้องเบสก็ยำกันอยู่นี่นะ นะน้องเบสไปลวกของนะครับขึ้นมายำทำน้ำยำต่อนะ
นี่ต่อยำมาม่าทะเลค่ะ
มาม่าทะเลนะ มะนาวสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะไม่ต้องห่วงนะครับร้านนี้ มีครับ
มีค่ะลูกค้าจดได้เลยนะคะแยกน้ำยำยำเรือกลับบ้านบอกได้เลยนะคะ
นะตำข้าวโพดนะนี่หกสิบบาทไปแล้วส่งพี่โต้นะครับ
โต๊ะหนึ่งแถวหนึ่งโต๊ะหนึ่งเนาะตำข้าวโพดไปละ
ค่ะ
จดแล้วปักที่หลักเลยครับ
ต่อบินนี้ ส้มตำปูปลาร้าขนมจีนหนึ่ง
ดูบินส้มตำนะครับเรียงเป็นตับเลยนะครับ
กลับบ้าน
ให้พี่หน่อยได้ไหม
จ้าจ้า
เดี๋ยว
ที่ร้านนี่แยกครกนะคะตำไทยก็ครกหนึ่งตำปลาร้าก็
บิน
ผักหมดแป๊บนึงนะคะ
ครกหนึ่ง
นี่ได้เติมกันแล้วนะ เติมกันอย่างเดียวทั้งพริกทั้งผักนะครับ
อันนี้เป็นมาม่าทะเลนะคะ
นี่นะมาม่าทะเลนะ
เดี๋ยวจะมีปูอัดด้วยนะคะ
เมื่อวานเอาไป บ่นไงผู้ชาย
ค่ะ
โหป้าไม่เผ็ดเผ็ดมาก
เมื่อวานเผ็ดเกินไปไหมคะ
เผ็ดไปมันไม่กินเลยอะ
อ้าวเหรอโทษโทษทีค่ะเมื่อวานเผลอนิดนึง
แล้วบอกเนี่ยป้าสั่งยังไงเนี่ยโดนด่าอีกผม
โทษทีนะคะโทษที
นี่นะ
เดี๋ยวนี้แก้ตัวให้ค่ะ
อันนี้เราจะใส่ปูอัดด้วยนะคะ
นี่เพิ่มปูอัดให้ลูกค้าอีกนะครับ นะทั้งแซ่บทั้งอิ่มนะหกสิบบาทนะ
ของจอยค่ะมาม่าทะเลค่ะ
น้องเบสยำไม่หยุดส่วนเจเปิ้ลก็ตำกันไม่ได้หยุดนะครับอุตลุดไปเลยนะครับ
นะ ในกล่องอะ
มาม่าทะเลจอยค่ะอ๋อสองถุงเพิ่ม
เดี๋ยวพาไปดูส้มตำนะใกล้ๆใกล้ๆนี่นะ
ถ้วยหนึ่งก็บอย ไหม
พาทะลุทะลวงครกเลยนะ
อันเนี้ย
เดี๋ยวเรามาดูเมนูนี้เมนูสุดท้ายนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะอีกอันนึง มองเป็นอันเดียวมาม่าเป็นสองชุดใช่ไหม อ๋อกำลังตำอยู่สักครู่นะคะ
ถึงแล้วค่ะทำจะเสร็จแล้วค่ะแป๊บ
ทั้งตำทั้งยำมันเลยนะครับอันนี้ตำอะไรเจ๊
อันนี้ตำปูปลาร้าค่ะ
ปูปลาร้านะ
เผ็ดกลางนะคะอันนี้เผ็ดกลาง
เผ็ดกลาง
ที่ร้านนี้เน้นบอกเลยนะคะเผ็ดมากน้อยกลางค่ะ
ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยเผ็ดเยอะเผ็ดไม่เผ็ดเลยก็ได้นะครับ
ค่ะ ถ้าแซ่บๆนี่ลูก
เจ๊เราจัดให้นะ
แซ่บๆนี่ที่ร้านชอบมาก ตามให้สะใจเลย
กลิ่นปลาร้านี่เตะจมูกเลยนะครับ
น้ำปลาร้าที่ร้านเคี่ยวนะคะ
น้ำปลาร้าต้มสุกแล้วนะครับ
จ้ะต้มสุกค่ะทุกอย่างทำต้มสุกหมดค่ะ
นะ พาทะลุทะลวงครกไปเลยนี่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ให้ด้วยนะครับ
อ่าเนี่ยค่ะ
นี่เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับเจเปิ้ลสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้า จ้าสวัสดีค่ะ